ต้องเปิดได้2ฝั่งแบบนี้ทะลุถึงกันนะคะ ออกแบบมาในลักษณะที่เป็นระแนงทำให้บ้านของคุณลูกค้าไม่ทึบจนเกินไป หรือว่าดูแคบจนเกินไปนะคะเฟอร์นิเจอร์ที่คุณมีแล้วบ้านของคุณจะเป็นระเบียบขึ้น สวยงามขึ้น แล้วรู้ไหมคะว่ามันมีเฟอร์นิเจอร์ชนิดหนึ่งที่ทำให้เราแบ่งโซนบ้านได้ง่ายขึ้น สะดวกขึ้น และที่สำคัญถูกอีกด้วย นั่นก็คือ สวัสดีค่ะกลับพบกับมะนาวช่วง 1 นาทีรีวิวเฟอร์เราจะมาเจาะลึกเรื่องเฟอร์นิเจอร์ภายใน 1 นาทีกันนะคะ วันนี้นะคะมะนาวจะพาไปดูเฟอร์นิเจอร์นะที่เราจะสามารถใช้แล้วเนี่ยบ้านเราจะเป็นระเบียบมากยิ่งขึ้น แบ่งโซนบ้านได้สวยงามมากยิ่งขึ้น เป็นอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ตามมาเลย และเราก็มาถึงแล้วนะคะ กับเฟอร์นิเจอร์ชิ้นนี้คือฉากกั้นห้องนั่นเองค่ะ ฉากกั้นห้องนะคะ ขอบอกว่ามีประโยชน์มากมายหลายอย่างเลย อย่างแรกคือตามชื่อเขาเลย เป็นฉากกั้นห้องทำให้เราสามารถแบ่งสัดส่วนของห้องได้มากยิ่งขึ้น อย่างเช่น ลูกค้าอยากจะแบ่งห้องครัวกับห้องรับแขก หรือว่าห้องนั่งเล่น หรือว่าห้องต้อนรับแขกนะคะ ที่เป็น VIP แบบนี้ก็แบ่งได้เหมือนกัน แล้วมาดูกันว่าฉากกั้นห้องทำอะไรได้บ้างนะคะ
The same old, same old, until it's not. You could change it.
อย่างแรกเลย ฉากกั้นห้องแน่นอน เป็นฉากกั้นห้องต้องเปิดได้2ฝั่งแบบนี้ทะลุถึงกันนะคะ เราไม่ได้ทะลุกันแค่ด้านบนนะ ด้านล่างก็สามารถทะลุถึงกันได้อีกเช่นเคยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งอย่างนี้เลย ถ้าลูกค้ามองลอดไปจะเห็นทะลุถึงกันทั้งสองฝั่งเลยนะคะ แล้วตัวนี้ออกแบบมาในลักษณะที่เป็นระแนง การที่เป็นระแนงแบบนี้ทำให้ลานสายตาของเรานั้นยังกว้างอยู่ทำให้บ้านของคุณลูกค้าไม่ทึบจนเกินไป หรือว่าดูแคบจนเกินไปนะคะ และตัวนี้นอกจากเป็นฉากกั้นห้องแล้ว ยังสามารถวางของโชว์หรือวางทีวีที่เป็นงาน LCD ได้อีก ขอบอกว่าคุ้มมากๆ เป็นได้หลายอย่างในตัวเดียวกันเลยค่ะ และมาที่ฝั่งนี้นะคะ ก็สามารถวางของแบบนี้ได้ในตามกล่องต่างๆ หรือว่าด้านบนหรือว่าตรงกลางนี้ก็ได้นะคะ ซึ่งตัวนี้นะมีความกว้างอยู่ที่ 1.80 เมตรและความสูงอยู่ที่ 2 เมตรค่ะ และราคาพิเศษมากๆจริงๆสำหรับรุ่นนี้ 5,990 บาทเท่านั้น และที่สำคัญมี 2 สีให้เลือกด้วยนะ มีสีโซลิกแบบนี้และสีโอ๊คค่ะ
So tell me what you gonna do.
นอกจากฉากกั้นห้องรุ่นนี้นะคะ ยังมีรุ่นอื่นอีกมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไซส์เมตร20 เมตร70 เมตร80 2 เมตร หรือคุณลูกค้าจะสามารถสั่งบางรุ่นที่เพิ่มขนาดความสูงได้ หรือเพิ่มขนาดในเรื่องของความกว้างได้ สั่งได้เลยนะคะ เรายินดีให้บริการค่ะ ก่อนจะจบคลิปนี้นะคะมะนาวมีคลิปวิดีโอที่เกี่ยวกับฉากกั้นห้องนะคะ ขอบอกว่ามีมากมายหลายแบบหลายสีให้คุณลูกค้าเลือกชมกันเลย และอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดหัวใจให้มะนาว แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ